ให้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้2 ทุ่มแล้วยังไม่มืดเลย นะ อีกประมาณ6 นาที2 ทุ่ม อันนี้ตึกที่ผ่านนะคะ นี่ตึก นู่นร้านเจี๊ยบค่ะ สีส้มนะคะ ตึกสีส้มร้านเจี๊ยบค่ะ รถสาย16นี่จะผ่านหน้าร้านเนาะ นี่ อันนี้ร้านอาหาร ร้านอาหาร ค่ะ อันนี้ก็คือนี่ข้างใน อันนั้นที่สร้างนะคะ สร้าง 4-5 ปีเสร็จ ก็มีสัญญาณ ไฟนะคะ ว่าให้คนข้ามให้รถนี่ กด
เดินข้ามได้แล้ว นี่ค่ะให้ดูนะคะ สัญญาณรถ ในโรงแรมค่ะโรงแรมสแกน
ช่วงโควิดนี้เขาก็ อย่างว่าเนาะ นู่นในเมือง วันนี้เจี๊ยบก็เลยถ่ายให้ดูค่ะ ว่าเนี่ยยังไม่มืดเลย2 ทุ่มนะคะ ยังไม่มืดเลย เดี๋ยวเป็นหน้าๆเดี๋ยวเจี๊ยบจะเขียนบอกให้รู้นะคะว่า ช่วงไหน ฝนตกช่วงไหนหนาวมากๆ ช่วงไหนสโนว์มานะคะ สามเดือน 3 เดือนค่ะ ร้อนก็จะมีร้อนจัดๆเลย นี่ค่ะเจี๊ยบก็ ถ่ายให้ดูเนาะ ก็เลย ออกมาซื้อของ เพราะมันยังไม่มืด นี่ค่ะ อยู่ข้างๆโรงแรมแล้วโรงแรมอยู่ข้างนี้ อันนู้นตึกใหม่ ตึกใหม่เห็นไหมคะ โอ้ย นี่ค่ะ อันนี้ข้างหลังนะคะ อันนี้ถ่ายให้ดู นี่น้ำค่ะ นี่ถ่ายให้เห็นค่ะ กุญแจที่เขามาไว้ตรงนี้นะคะ ก็แบบว่าเหมือนเขาเป็นคู่รักกันเนาะ เป็นคู่รักกันแล้วก็เอามาแบบ จากกันรักเดียวใจเดียว ชั่วนิรันดร์ถ้าเกิดว่าเลิกกัน นะคะเขาก็เอากุญแจมาคล้องไว้แบบนี้แฟนเล่าให้ฟังเนาะว่ามันนานมาแล้วค่ะเนี่ยเป็นร้อยๆเป็นพันๆเลย ค่ะเนี่ย มียาวไปเลยนี่ ค่ะ ว่าเหมือนเขาแต่งงานกันหรืออยู่กินด้วยกันอะไรเงี้ยมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาเชื่อกันว่าเอากุญแจเนี่ยเป็นรักที่ยืนยาวชั่วนิรันดร แล้วเขาก็เอามาติดอย่างเงี้ยคนนี้ใช้อันใหญ่เลย ติดเสร็จแล้วก็คู่กันก็เขียนไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอากุญแจโยนลงน้ำไป กุญแจทุกอันก็จะอยู่ในน้ำเจี๊ยบกับมาร์ทว่าจะมาทำเหมือนกันนะ <laughs> ซื้อกุญแจมาแล้ว แต่ไม่ได้มาทำสักที แต่ใจเราก็คือ ไม่ว่าจะเอามาติดไม่ติดนะคะ ใจเราอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตอยู่แล้วค่ะ ชั่วนิรันดรค่ะ สามีคนที่เจี๊ยบอยู่ด้วยเนี่ย เป็นเนื้อคู่กันมาค่ะ ก็จะรักกันชั่วนิรันดร ค่ะ ดูสิคะ snow ลงมาทั้งวันเลยเนี่ยวันนี้ ที่บ้านอวดวิลแบร์อกโซเนี่ยจะถ่ายให้ดูนะคะเนี่ย ลงมาเยอะเลยมาเหมือนปุยฝ้ายอะค่ะ นี่เจี๊ยบอยู่ในร้านนะคะ เนี่ยมันฝนตกเลยค่ะ ถ่ายให้ดูเนาะ มีลมด้วยนะ ดูดิ ม้วนม้วนกลับค่ะ นี่ถ่ายให้ดูในร้านเนาะ นี่ในเมืองหลิงเชปิงนะคะ นี่รถแฟนจอดตรงนี้ค่ะ ฝนตกเลยเนาะ ถ่ายให้ดูค่ะ ถ่ายให้ดูค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่ที่ร้านนะคะ วันนี้จะไปวันเกิดเพื่อนด้วยนะคะ ไปอีกเมืองหนึ่งโนนชุปปิ้ง ปิดร้านแล้วค่ะ แล้วก็จะให้ดูนะ snow ตอนที่มาค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ดูกันเลย เห็นไหม snow มาเห็นไหมแป๊บเดียว พื้นที่แป๊บเดียวค่ะ เต็มไปหมดเลย ค่ะเดี๋ยวล็อกไปงานวันเกิดเพื่อนก่อน ที่อีกเมืองหนึ่งเนาะ ดูดิคะ โอ้โห โอ้โห นี่ค่ะ snow ค่ะ นี่แล้วก็จะไป นี่ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ โอ้โห ดูสิ มาร์ท inside นี่ ให้ดูมาร์ท เห็นไหมมาร์ท เดี๋ยว เราจะเดินทางกันเนาะ ค่ะ อุ้ยนี่ อู้ นี่ค่ะ snow ก็มาเรื่อยๆเนาะ นี่ค่ะ นี่แหละสวีเดน จะปิดร้านแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวไปงานวันเกิดเพื่อน ถ่ายให้ดูนะคะ นี่ในเมือง นี่ในเมืองค่ะนี่วันนี้ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ที่ร้านเจี๊ยบเนาะ โอ้โห นี่ snow ก็ลงมาปล่อยๆเนาะ นี่เดือนเมษาแล้วนะคะเนี่ย เดือนเมษาแล้วเห็นไหม snow ยังไม่หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหสุดยอดมาก เต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ ไปอีกเมืองหนึ่งค่ะ โอ้สุดยอดค่ะ ลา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  สวีเดน นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Vad ska vi då?
Vi ska åka till Norrköping nu.
อื ม
Till Po.
อืม
Det är en
ไป
kompis som har födelsedag idag.
เออ เราจะพากันไปงานปาร์ตี้ งานวันเกิดเพื่อน อายุครบ55 ขวบค่ะ ไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ เมืองอีกเมืองหนึ่งเพื่อนอยู่ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ เดี๋ยวก็จะเจอกันนะคะ 30 minutes we go to bilen เราไปอีกเมืองนึงนะคะ ออกจากเมืองลิงเชปิงไปเมืองโนนชปิงค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ในงานเลยนะคะ งาน ปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อนค่ะ นี่ค่ะ เวลาเดียวกันนะคะ วันเดียวกันเวลาต่อมา จะไปอีกเมืองโนนชอปปิ้งเนาะ เห็นไหมคะ ก็ห่างกันไม่กี่กิโลเมตรเนาะ ที่นี่ก็ไม่มี snow ลงน่ะ เห็นไหม ไม่มี snow เมืองโนนชอปปิ้งไม่มี snow ดูสิคะ <laughs> ตลกมากเลย หลิงเชอปิงอวดเวลาแบ้เนี่ย คืออีกเมืองที่เจี๊ยบอยู่แล้วก็เมืองที่เจี๊ยบเปิดร้านนวดอะค่ะ มันก็จะเป็น snow ลงมาเยอะเลยวันนี้สูงมากๆค่ะ นี่อีกเมืองหนึ่งไม่มี snow เลยค่ะ มาดูต่อค่ะ ใกล้จะถึงเมืองโนนช้อปปิ้งแล้วเนาะ ทีนี้ตรงนี้ก็มี snow แล้วค่ะ ดูสิคะ ฟ้ามืดเลย ดูสิคะ ดูสิคะ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ นี่มันจะมาเหมือนเม็ดฝนเนาะ นี่ค่ะ มาเหมือนปุยฝ้ายค่ะ นี่มาดู ใกล้กันเลยค่ะ Snow kommer มา darling
Mm. Kan komma i natt nu.
นมก็อีนัดอกซด ถ่ายให้ ดูค่ะแต่ละเมืองแต่ละเมืองเนาะ เขาก็อยู่กันแบบสะอาดสะอ้านเนื้อที่เขากว้าง คนเขาน้อยเนาะ คนทั้งประเทศรวมเมืองไทยรวม พวกลี้ภัยด้วยรวมแล้วก็ประมาณ10 ล้านคนค่ะ ประมาณ10 ล้านคน เท่ากับประเทศไทยนะ ในกรุงเทพอย่างเดียวก็10 ล้านคนแล้วค่ะ แต่ในชอบให้เจี๊ยบสนุกสนาน ดูบ้านคนโนนช้อปปิ้งมีแต่หลังสวยๆ ให้ดูบ้านค่ะดูบ้าน เขาทำบ้าน เรียก lägenhet เนาะที่นี่ ทำตึกทำอะไรเรียก lägenhet นะห้องพัก คอนโดเขาเรียก lägenhet ส่วนบ้านที่เป็นหลังเขาเรียกวิลล่าถ้ามันหลังใหญ่ วิลล่าคือบ้าน ดูดิคะเขาจัดบ้านกันสวย นี่เมืองโนนช้อปปิ้ง นี่ถ่ายดูรอบๆค่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย รถไฟรางก็มีนะ เมืองนี้รถไฟราง นั้นร้านกระบับกระบับจักรยานคันใหญ่โต
Stanna och köpa.
จักรยาน บับกระบับ จัดสรรบ้านเขาสวยดีนะคะ สวยเอ่ยสวยงามอารามผิวนี่นะคะเมืองโนนช้อปปิ้งดูสิคะโอ้โห จัดสรรได้สวยต้นไม้เป็นทิวแถว จัดสรรได้สวยงามมากนะคะ นะคะนะคะแล้วค่ะ ให้นาลิง
Hej då.
ถึงแล้วค่ะ โอเคแซง
Ja, det där.
ไหนแว่นตา ไปนั่นค่ะร้านเพื่อนไปมากู เฮ้ยบ่ได้เด้อ ดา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  สวัสดี Tack så mycket sexy woman เห็นไหม สวย เข้าข้างในค่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
สวัสดีวันเกิด 45 ปีนะคะ นี่พี่คน
45เหรอคะ
ค่ะ 45 ค่ะ
ไม่เอา65เลยอะ
<laughs> นี่เป็นวันเกิดของพี่พรนะคะ แกอยู่ที่อีกเมืองหนึ่ง เมืองโนนช้อปปิ้งค่ะ แกอายุครบ 55 ปีนะคะ แกมาอยู่ที่ประเทศสวีเดนเนี่ย ใช้เวลาอยู่เนี่ยก็นานหลายสิบปีแล้วค่ะ เป็น 20 ปีกว่านะคะ ยังไงก็เจี๊ยบก็ไปพบเพื่อนๆ ยังไงแก๊บก็ฝากคลิป สวยๆงามๆ เจี๊ยบก็จะถ่ายให้ดูเป็น ให้คนไทยได้เห็นว่าคนอยู่ต่างประเทศเขาอยู่กันยังไงนะคะ กราบขอบพระคุณที่ติดตามเจี๊ยบนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ